สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์นะคะของ 3 นักเตะที่เป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหลังจากที่เราได้โจชัวเซอร์ซีแล้วก็เลนี่โยโรมาแล้วนะคะ 3 คนนี้มีใครกันบ้าง มัตชายดาลิก มัสลาอุย มานูเอล อูกาเต้ข่าวว่านักเตะทั้ง 3 คนนะคะ ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แต่ในส่วนของ 2 รายแรกเนี่ยเดลิกกับมัสลาอุยค่ะแมนยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องขายอารอนวันบิสซาก้าออกไปให้ได้ซะก่อนนะคะ ในส่วนของมัสลาอุยเนี่ยถึงจะมีการเดินดิว ทีนี้วันบิสซาก้าค่ะก็มีข่าวกับเวสต์แฮมนะฟาบริโซโรมาโนก็รายงานนะคะว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเวสต์แฮมเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่การเจรจาค่าตัวระหว่าง2สโมสร แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะคะสำหรับการปล่อยวันบิซาก้าไปที่เวสต์แฮมนะคะ ส่วนของเดลิกเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับลินเดเลิฟด้วยแมนยูเองก็มีแผนที่จะขายลินเดเลิฟออกไป แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีสโมสรใดๆที่ติดต่อเข้ามานะคะ ซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าแมนยูเองก็ได้แจ้งกับทางเดลิกไปแล้วว่าขอเวลานะคะให้ขายนักเตะออกไปให้ได้ก่อน ส่วนสำหรับดีลของมานูเอล อูกาเต้เนี่ย ตอนนี้เปเชเองก็เปิดใจนะคะที่จะให้ยืมตัวก่อน แต่ก็มีเงื่อนไขในการซื้อขาดนะคะ ก็ถ้าตกลงกันได้มานูเอล อูกาเต้ก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะฉะนั้น 3 คนนี้แล้วดูที่น่าจะได้แน่ๆเลยก็คือมาสลาอุยนะคะ แล้วก็มานูเอล อูกาเต้ ส่วนเดลิกเนี่ยเราต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะสามารถมาร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้หรือไม่ แต่นักเตะนะคะมีใจทั้งหมดเลยที่อยากจะย้ายมาเล่นให้กับยูไนเต็ดเอามากันที่โจชัวซอซีนะคะ มีภาพว่าเข้ามารายงานตัวฝึกซ้อมที่แคริงตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคงต้องรอเพื่อนๆกลับจากทัวร์ pre-season ที่อเมริกาแล้วคงจะได้เห็นฝึกซ้อมร่วมกับทีมกัน คลิปนี้ก็อัปเดตกันประมาณนี้นะคะ เอมี Instagram Facebook TikTok X ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดง ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ